ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์กับตัวแทนจากอังกฤษเนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผลงานของเขาเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับโดยล่าสุดเนี่ยก็สามารถเอาชนะเฟเนร์บาเช่ครับไปได้ถึง3-0นะครับในรอบเพย์ออฟนัดแรกครับ
อืม
ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับเฟเนร์บาเช่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ โอ้โหและกลายเป็นว่าฟอเรสต์เนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับจาก มูริโลนะครับในนาทีที่ 21 ครับและก็อีกอร์เชซุสครับในนาทีที่ 43 ครับ ช็อกแฟนบอลเจ้าถิ่นเลยนะครับ โอ้โหฟอเรสต์เปิดมานำเฟเนบาเช่ยอดทีมจากตุรกีนะครับโอ้2-0ก่อนที่ครึ่งหลังครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับจะมาบวกเพิ่มได้อีก1ประตูครับจากมอร์แกนกิฟไวส์นะครับและก็จบเกมครับฟอเรสต์เอาชนะเฟเนบาเช่มาได้ก่อนนะครับถึง3-0นะครับเรียกได้ว่ากุมความได้เปรียบไว้แบบ โอ้เกือบ 100% เลยครับก่อนที่เกมนัดที่2นะครับในรอบเพย์ออฟเนี่ยจะเตะกันในสัปดาห์หน้าที่บ้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ไปดูผลการแข่งขันคู่อื่นๆกันบ้างครับกับรอบเพย์ออฟเกมแรกนะครับดินาโมซาเกร็บครับก็พ่ายคาบ้านต่อเก้งนะครับ1-3เซลติกครับโอ้คาบ้านเช่นกันครับโดนสตุตการ์ดบุกมากดถึง4-1ครับ เซเวนาชเวดานะครับยังบุกเอาชนะลิวมาได้ครับ1-0ครับ พานาติไนกอสเสมอกับวิกตอเรียเพลเซนนะครับ2-2ครับและลูโดโกเลตครับเรียกได้ว่าเป็นเจ้าบ้านทีมเดียวเลยนะครับที่สามารถคว้าชัยได้ในเกมแรกของรอบเพย์ออฟในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับเอาชนะเฟเรนซ์วาลอสไปได้2-1ครับ
ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่ก็ถือว่าต้อนรับโค้ชคนใหม่นะคะวิเตอร์เปเรล่าก็ถือว่าผลงานดีเลยทีเดียว
ครับผม ใช
แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูระยะยาวกันด้วย
่ ถูกต้อง